สวัสดีครับ อยู่กับ ช่อง YouTube ทีมงานสะท้านทุ่งครับ คลิปนี้ก็มาชม การตีหนูกันบ้างครับ โอ้ โจก็ได้หลายตัวแล้วนะอยู่ในมือนะ ดูใบสุดท้ายเลยนะครับไส้งานนะครับ เดี๋ยวเราไปรอตรงหัวงานเลยครับ ดูดูดูเขาตีครับ โอ้ได้ได้ตัวใหญ่ด้วยนั่นน่ะโจอะ รอกันแล้วดูด้วยว่าจะมีไหม ดูลีลาแต่ละคนแล้วนะครับ ดูลีลาแต่ละคนครับ เฮ้ยโอ้ยเต็มเลยเต็มเลย เต็มเลย พอได้ครับ เฮ้ยนกนกนก ไปดิเขาไปหาเขาดิ โอ้ ไม้หักแล้วโอ้ ได้แล้วได้แล้ว โอ้โจได้หลายตัวเลยว่ะ ก็หาตามหลังก็มีด้วยนะครับ ก็ยังเหลืออีก ฝั่งนี้นะครับเดี๋ยวมาลุ้นกันครับ ครับก็รถยังเกี่ยวอยู่นะครับยังไม่เสร็จเหลืออีกหน่อยนึงครับ นี่ก็ ตีหนูก็ เห็นไหมครับ พักก่อนครับ นี่ พักก่อนเดี๋ยว ใกล้จะหมดแล้ว ครับก็เริ่มมาแล้วครับ ต้องไปคอยคอยดูนะครับ งั้นเดี๋ยวบางทีก็ หนีออกก่อนนะ ไม่เห็นอีกนะครับ มาลุ้นกันครับ ใบสุดท้ายแล้วครับ นี่ก็มารออยู่นี่นะครับหัวงาน เดี๋ยวผมต้องขึ้นไปโกยข้าว ข้าวเต็มอุ้มแล้วครับ ดูรถเลยครับ รออยู่ข้างหน้าสองคน ก็ ดูข้างนี้ก็มีนะครับ เราออกก็ตีเลยครับ เดินล้อมเลยครับ ซ้ายขวา โอ้ยมาอีกแล้ว ตีข้างหลังดีกว่าครับ ข้างเยอะนะเพื่อน อ่ะมาลุ้นกันเลยใบสุดท้ายแล้ว เนี่ยตีอยู่ข้างหน้ารถเลยครับ อ่ะใครจะได้ดูลีลาลีลาแต่ละคนเอา เอาเบส โอ้มาทีหลัง ทีหลังได้ก่อนเขาเลย อีกเยอะเลย ทุกคนก็โอเคนะ นี่ จอดก่อนอย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไป ไป ข้าวก็เต็มอุ้มพอดีครับ ก็ยังมีมีอยู่นะ ข้าวเต็มอุ้มพอดีครับนี่ครับ ก็แล้วแต่วิธีการนะครับเกี่ยวเสร็จแล้วก็บางทีก็เดินเกี่ยวฟางไปนะครับ เอาเอาเอา เอา ฝึกดูครับ คลิปนี้ก็ ขอฝากไว้เพียงเท่านี้ครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ เยอะเลยครับ